สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์กลับมาบ้านนะคะ นี่เห็นหมอกไหมข้างหลัง อากาศเย็นมากเลยค่ะ วันนี้เนื่องในโอกาสน้องหอมพองแต่งงานนะคะ น้องทิพย์ก็เลยจะไปช่วยงานแต่งตอนเช้าๆ นี้นะคะ ก็มีน้องหอมพองก็ได้โอกาสแต่งงานไปแล้วนะคะ ก็เหลือแค่น้องทิพย์คนเดียวนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าน้องหอมพองแต่งงานกับคนที่ในหมู่บ้านนี้เองนะคะ ไม่ได้แต่งงานกับคนนอกที่ไหนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแต่งน้องหอมพองเนาะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องทิพย์จะถ่ายบรรยากาศที่งานแต่งน้องหอมพอง แล้วก็ฝากพี่ๆ ทุกคนนะคะ อวยพรให้น้องหอมพองด้วยนะคะ ถึงเวลาน้องหอมพองได้แต่งงานไปสักทีนะคะ อย่าเพิ่งถามนะคะ ทำไมน้องทิพย์ยังไม่แต่งงานนะคะ อย่าเพิ่งถามเลยนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะมาตอบให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูบรรยากาศที่น้องหอมพองจะแต่งงานที่บ้านเขานะคะ น้องทิพย์จะไปช่วยงานแต่งเช้าๆ นี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ หอมพอง หอมปีใหม่เขาอะ ที่เขาได้ เขาใช่ไหม หอมนม
สวัสดีค่ะ
สวยขึ้นนะ ไม่ได้เจอกันนาน สวยขึ้นมากเลย
หน้าสวยแบบนี้
วันนี้มาแต่ง
ซุ้ม
ซุ้มให้น้องหอมพอง
ใช่ค่ะ มาช่วยพี่ใหม่
ยินดีกับน้องด้วยนะ
ค่ะ ยินดีกับหอมพองด้วย
ใช่ นี่ เจ้าสาวยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ สวยมากเลย นี่พี่ใหม่มาแต่งให้เลยนะคะ ได้พากย์เสียงเนี่ยนะ แต่งงานแล้วจ้า เจ้าสาว อ้าว สีมันขึ้นแบบไหน
ถ่ายตุ้มสิวก่อน น้องเดินน้องนา
วิดีโออะ หนาก็พอถ่ายกันเลย เฮ็ดวิดีโอไว้ โอเคค่ะ เพิ่งได้ตัวเจ้าสาวนะคะ วันนี้ <laughs> เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ เพราะว่าต้องรับแขกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ ก็ไม่ได้พักสักครั้งเลยนะวันนี้ <laughs> เพราะว่าวันนี้เป็นวันรับแขกเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันมัดขวัญก็เรียบร้อยนะ
ใช่ ค่ะ
2 วัน
ก็ รอติดตามชมคลิปนะคะ ทั้งช่องน้องหอมฟองและช่องน้องทิพย์นะคะ เราจะถ่ายบันทึกไว้นะคะสำหรับความยินดีกับของพวกเรานะคะ <laughs> พี่ก็ดีใจด้วยกับน้องที่เป็นฝั่งเป็นฝาไปสักทีนะคะ
<laughs>
ตอนนี้ก็รอตัวเล็กออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
อีกนานอีกนาน <laughs> เหนื่อยค่ะ
<laughs> วันนี้เหนื่อยไหม
ยังไม่ได้พักเลยนะคะ
ใช่ตั้งแต่เช้าตีสองเลยใช่ไหม
เช้าเลย ใช่
อืมตั้งแต่ตีสองเลย
เพราะว่าตื่นแต่เช้าแล้วก็มาช่วยเขาทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ไปแต่งหน้าแต่งหน้ากลับมาก็ต้องมารับแขกถึงตอนนี้เลยนะคะ
อืม ใช่เจ้าสาวก็ต้องเป็นแบบนี้ต้องอดทนนะคะ เป็นอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีแค่2 วันเองนะคะ ที่เราต้องเหนื่อยเหนื่อยที่สุดนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อแขกของเราแล้วก็เพื่องานของเราออกมาสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้กันนะคะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันมงคลใช่ไหมวัน
ใช่ใช่ใช่วันมัดขวัญ
มัดขวัญ วันนี้เป็นวันรับแขกนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จัดเต็มเลยนะคะ สวยมากเลย ยินดีด้วยนะ พี่ก็ยินดีกับน้องด้วยที่เป็นฝั่งเป็นฝาไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ดูเสียงก็ไม่มีแล้ว
เป็นหวัดด้วยเจ็บคอด้วย
<laughs> ใช่
<laughs> เพราะช่วงนี้เป็นอากาศมันหนาวเนาะก็คือเจ็บคอเป็นหวัด
<laughs> ใช่ อืม พี่ๆเขาบอกว่าทำไมกระทันหันมากว่ะ
<laughs> คือตอนแรกว่ายังไม่แต่งแต่ว่าวันมันได้เนาะเราต้องดูวันก่อนก่อนที่เราจะแต่งงานอะไรประมาณนี้เนาะว่า
อืม ใช่ วันดี
มันจะตรงกับเราไหมอะไรประมาณนี้เนาะก็ได้วันนี้ก็คือรีบเลย
อ่า รีบเลย
ยังไม่ได้ทำได้เตรียมตัวอะไรเลยนะ
เตรียม เตรียมงานเตรียมงานกี่วัน
ไม่ถึง15 วันนะคะ
<laughs> นี่เร็วมากฟ้าแลบฟ้าแลบเลยไวกว่าฟ้าแลบนะคะ เตรียมงานแค่15 วัน15 วันนี่เราจะ จัดชุดนู่นนี่นั่นโหไม่พอหรอกถ้าคนปกติเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือมันโอกาสมันมาแล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรอะไรก็พร้อมด้วยแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะก็รอติดตามกันพรุ่งนี้นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะบ๊ายบาย
ไปอาบน้ำก่อน
โอเคค่ะ มีกั้นประตูเงินประตูทองด้วยนะคะ อันนี้เจ้าบ่าวจะเข้ามานะคะ เราก็ต้องเข้ามา น้องทิพย์เป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะ น้องทิพย์ก็เข้ามาอยู่ในห้องนะคะ จนกว่าคนเฒ่าคนแก่เขาจะจัดของที่เราจะ
ทำพิธี
ทำพิธี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ จนกว่าเขาจะมาเรียกเรา ถ้าเขาไม่เรียกเรา เราก็
ไม่ได้ออกได้
ยังออกไปไม่ได้นะคะ มันเป็นประเพณีของชาวไตเหนือเรานะคะ อันนี้ก็อยู่ในห้องโถงใหญ่เลยนะ
ใช่
ใช่ไหม ไปอยู่ในห้องของเราก็ไม่ใช่นะ ต้องอยู่ในห้องโถงใหญ่ อันนี้เป็นห้องของ
คุณยายคุณย่าเอ้ย
คุณยายก็จะ คุณย่า
คุณย่า
ก็จะรกๆหน่อยนะคะ <laughs> เพราะย่าเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพิธีมัดขวัญของชาวไตเหนือเราจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้น้องหอมหอมสวยมาก สวยจริงๆเลย
หนาวมากๆ
ใช่ก็แต่งงานหน้าหนาวนี่
<laughs> หน้าหนาวถ้าหน้าร้อนนี่คือต้องร้อนร้อนเนาะหน้าหนาวก็คือหนาวหนาวเลยนะคะ
<laughs> ใช่ วันนี้ก็น้องฝนแต่งหน้าแต่งตาสวยมากเลย อันนี้ไม่ได้ไปช่วยน้องหอมพอง ไม่ได้ไป เขาเรียกว่าอะไร ไปกับน้องหอมพองไปแต่งหน้าเหมือนสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนเราจะไปกับเพื่อนเจ้าสาวเนี่ย เราจะไปหาไปด้วย แต่ ครั้งนี้ไม่ไปก็ได้เนาะ ไม่ไปก็ได้
ใช่
มันไปกันสองคนก็ได้นะคะ เพราะเรามีรถมีลาไปกันได้สะดวกแล้วเนาะ สมัยก่อนไปแค่ตุ๊กๆแบบเนี้ย ก็เลยต้องไปด้วยกันเยอะๆ จะมีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs>
โอเค เดี๋ยวน้องทิพย์จะแอบดูนิดนึงนะคะ แต่ว่าเจ้าสาวจะดูไม่ได้นะคะ อันนี้ก็
แอบดู
<laughs> แอบดูอยู่ <laughs> จะดูไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูเขาว่าเขาจัดการอะไรบ้างนะคะ
ไปถ่ายนั่งนอกก่อนนะ
โอเค นี่เลขไปแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราทำพิธีการกันก่อนนะคะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ให้พ่อแม่มัดขวัญให้นะคะ ที่ประเพณีของเรานะคะ ไม่ได้ให้ทุกๆ คนมามัดขวัญให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแบบนี้เนาะ แต่ว่าจะมีญาติๆ แล้วก็แม่พ่อแบบนี้นะคะ ที่จะมามัดขวัญให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ นี่ก็แม่ก็จะรับทองนะคะ แม่รับทองเจ้าลูกเขยนะคะ นี่แม่รับทองลูกเขยนะคะ 1 บาท อันนี้คุณย่า ย่าของน้องหอมพองนะคะ มัดขวัญให้หลาน หลานเขย คนนั้นเป็นพ่อ พ่อยังไม่ได้มัดขวัญให้หลานเขยเลย มาได้เหรอ ย่าให้เหรียญโบราณนะคะ นี่เป็นเหรียญเงินนะคะ เงินเก่า เอา เจ้าสาวจะย้ายบ้านแล้วค่ะ เจ้าสาวจะย้ายบ้านแล้วค่ะ เจ้าสาว เจ้าสาว เจ้าสาวจะย้ายบ้านแล้วนะคะ นี่ก็เอาข้าวของที่นอนไป เนี่ยค่ะ เจ้าข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างที่ใช้ได้นะคะ ที่จะต้องเอาไปที่บ้านเจ้าบ่าวนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปร้านเขา อันนี้เจ้าบ่าว ร้านเขา ก็มันหูลูก หาเพิ่มไหลลูกมาซึ่น
หาหัวหนา
เจ้าบ่าวต้องหาบข้าวไปถึงที่บ้านนะคะ ทดลองความแข็งแกร่งนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะ <laughs> ดูหน้าเจ้าบ่าว ไปแล้วจ้า ดู ดู การเอาข้าวเหนียวนะคะ ต้องปั้นให้มันเป็นก้อนๆ แล้วก็ แห่เจ้าสาวไปที่บ้านเจ้าบ่าวนะคะ บ้านเจ้าสาวก็อยู่หัวบ้านนู้นเลยไกลๆ นะคะ แล้วก็บ้านเจ้าบ่าวก็อยู่หางบ้านเลยนะคะ อยู่แบบคนละทิศคนละทางกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือแห่ไกลมากเลยนะคะ ปกติที่ในหมู่บ้านก็มีแค่แบบติดๆ กันก็มีเนาะ อันนี้ก็คือเขาได้แห่ไปไกล แล้วก็เจ้าบ่าวเมื่อกี้เห็นไหมคะ ที่ต้องหาบนะคะ อันนี้ก็คือต้องหาบแบบถึงบ้านเลยนะคะ แบบไม่ต้องเปลี่ยนของเนาะ ก็ต้องทดลองความแข็งแกร่งของเจ้าบ่าวนะคะ สมัยก่อน เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านนอกก็ต้องทำไร่ทำนาทำสวน ความแข็งแกร่งก็ต้องมีนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายไม่มีแรงไม่มีอะไรแบบนี้ก็ มันก็หนักหนาหน่อยนะคะ มันก็ต้องมีความแข็งแกร่งอย่างนี้เนาะ ดูหน้าเจ้าบ่าว ชิวๆ ใช่ไหม ชิวๆ ใช่ไหม เพื่อนๆ เจ้าบ่าวแกล้งนะคะ โอ้ ว่าจิลอยอยู่ แล้วมีคนยกลงหาเหมือนนั่น เขายกลงหา ก็ยกอ่ะ หางก้อยบ้างแกเหรอ
ของขวัญเอาไว้นะหมู
<laughs>
นั่งตั้งเลย อ้าว ตายค่ะ
นี่ที่นั่งเจ้า
อันนี้เป็นผ้าที่จะ มัดลูกใช่ไหม เขาจะมีวิธีแบบนี้นะคะชุดของไอ้เคิร์
<laughs> นี่ อันนี้เป็นผ้าสมัยโบราณเราจะเอาไว้
ถ้ามีลูกนี่คือเราจะมัดเราจะอุ้มแล้วก็มัดใช่ไหม
ลูก มัด เราห้องพระเจเนาะพระเจลูก อันนี้เขาเตรียมให้เราแล้วนะคะ
ถ้าเป็นฝ่ายผู้ชายคือต้องเต็มแบบนี้นะ
ใช่ใช่
ฝั่งเจ้าสาวไม่ต้องเต็ม
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนอีกแล้วนะคะห้องนอนของ
ห้องใหญ่ค่ะอันนี้คือห้องของคุณยาย
ห้องใหญ่ คุณยายของ ฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ ก็รอจนกว่าเขาจะมาเรียกเรานะคะอ๋อ ตะกูกอันนี้มีน้ำอ้อยนะคะ
น้ำอ้อยสดเยอะ น้ำอ้อยสดนะ น้ำอ้อยสด
เอากระเหเขาตั้งนอกเนาะ ล้วนยิ่งเขาอ่ะ อันนี้น้ำอ้อยสดให้เพื่อนเจ้าสาวให้เจ้าสาวให้รักกันเหมือนน้ำอ้อยนะคะ เรียกแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่กินไม่หมดเลย โอเคเรียกแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้คือพิธีการสำคัญนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ มีน้ำชากับเหล้านะคะ ถ้าใคร ทิ้งไวคนนั้นจะเป็นเจ้า และคุม ทุกอย่างได้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้าวด้วยนะคะ น้องหอมฟองก็เลยต้องรีบทำ ประมาณนี้ต้องคุมให้ได้แบบนี้เนาะ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ก็สอนเรามาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือญาติญาติมาช่วย ญาติญาติของฝ่ายชายนะคะ ตอนนี้มาบ้านฝ่ายชายแล้วเนาะ ก็มีญาติญาติมีแม่มีย่ามียาย มามัดขวานแล้วก็ตามที่น้องที่ว่านั่นแหละ ทุกคนเหมือนเพื่อนหรือใครๆก็มามัดขวัญเจ้าสาวเจ้าบ่าวไม่ได้นะคะ นอกเสียจาก ญาติญาติที่สนิทนะคะญาติญาติที่เป็นญาติญาติกันจริงๆนะถึงจะมามัดขวัญกันได้นะคะ อันนี้ก็ปัน เงินให้ไป ทำมาค้าขายให้เจริญอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ งานแต่งก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ งานแต่งของน้องหอมพองนะคะ 2 วันนี้น้องทิพย์ก็ได้ไปช่วยเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็จบไปด้วยสวยงามนะคะ ก็ยินดีกับน้องสาวคนนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นฝั่งเป็นฝาไปสักทีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆ ไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ